พูดมาม่าใหม่สิคะ อาบน้ำป๋อมแปม ทำอะไรคะลูก เป็ดกาบกาบทำยังไงคะลูก กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ Evelyn แล้วว้าวทำไง
ว้าวว้าว
ว้าวว้าว ป้าป้าทำอะไรลูกป้าป้าทำยังไง
ว้าวว้าว
ป้าป้า แล้ว แล้วเครื่องบินมาทำไงเครื่องบินมา bye bye ทำไง bye bye เครื่องบินมา bye bye แล้วเอิม Evelyn แล้ว baby ทำไง baby weinen baby ร้องไห้ทำไง baby แฮ่ baby ร้องไห้เหรอคะ แล้วเอิม อู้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  ไม่ตีน้ำลูกไม่ตีน้ำค่ะ อ้าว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  แล้วมัมมัมทำไงคะ มัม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  แล้วแมงมุมทำไงแมงมุมลายตัวนั้นทำไงแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมันนอนฝนไหลลงจากหลังคา มามาร้องไม่เป็นแล้วค่ะ เอ แล้ว แล้ว จมูกอยู่ไหนคะ Evelyn จมูกอยู่ไหนคะ ไหนบอกมามาสิ Evelyn จมูกอยู่ไหนคะ Evelyn จมูกอยู่ไหนคะ จมูกอยู่ไหนบอกมามาเร็ว จมูกแล้วนมมานมนม นมอยู่นี่ ตา ตาอยู่นี่ หูอยู่ไหนคะหู อ่าหูอยู่นี่ตรงหัวเหรอคะหูอยู่ตรงหัว <laughs> สระผมสระผมสระผม สระผมสระผมสระผม Evelyn แล้วแกะน้อยทำไงแกะน้อย แม่น้อยทำไงแม่เนี่ย ไม่ใช่ ยิ้มหวานทำไงคะ ยิ้มหวาน Evelyn ยิ้มหวานทำยังไงคะ Evelyn ยิ้ม ยิ้มหวาน อ่ะทีนี้ bye bye ไปแล้วลูก bye bye ทำไงคะ bye bye Evelyn จ๋า bye bye ทำไงคะ bye bye Evelyn มาม่าไปแล้วนะ bye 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 มาม่าก่อนเร็ว bye bye ก่อนค่ะ มาวิ่งแค่วิ่งกันทำไง วิ่งแค่วิ่งกัน วิ่งแค่วิ่งกัน bye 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 สวยไหมคะนางสาวไทย bye bye ยังไง <laughs> ส่งจูบทำไงส่งจูบ อ่า bye bye
妈妈，
เอาอะไรคะ
爸爸，
เอาอันนี้เหรอคะ
嗯，
อ่ะ
爸爸，
เอาปลา
爸，
ปลาค่ะบอกปลาค่ะ
妈妈。
เอาอะไรคะ เอาอันนี้เหรอคะอ่ะ ทีนี้ไปจริงแล้วนะไปแล้วค่ะ